สวัสดีค่ะคุณส้มคะ
สวัสดีค่ะ
พอถึงช่วงเวลาที่คุณส้มจะต้องมีครอบครัว
ค่ะ
เอ่อ อันนี้เป็นแบบเราเป็นคนเลือกเอง หรือว่าครอบครัวเลือกให้ หรือยังไงคะ สามีคนเนี้ยค่ะ
เลือกเองค่ะ เลือกเอง
<chuckles>
เลือกเองผ่านการเห็นชอบของครอบครัวด้วย มันไม่เชิงว่าเราจะเลือกเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นการถูก ถูก ถูกใจกัน การ การรู้สึกว่า เอ่อ เราคุยกันรู้เรื่อง แล้วเส้นทางในการดำเนินชีวิตเราไปทางเดียวกัน หรือ เอ่อ ทัศนคติในการสร้างครอบครัวคล้าย ๆ กัน อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องผ่านการ การ เอ่อ ปรึกษาหารือจากครอบครัวกันอยู่แล้วค่ะ แต่หลัก ๆ เป็นเราเป็นคนเลือกเองค่ะ
อืม ค่ะ อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วคะ?
เอ่อ ตั้งแต่แต่งงานถึงปีนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สิบเจ็ด ปีค่ะ
โอ้ สิบเจ็ด ปีแล้วมีลูกไหมคะคุณส้ม?
<chuckles> มีค่ะ สี่ คนค่ะ
สี่ คนแล้วนะคะ ลูกน่าจะโตกันหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า โอ้โฮ แต่งงานกันมาค่อนข้าง
เอ่อ โตโตแล้วค่ะ
นานแล้วเหมือนกัน
ย่างวัยรุ่น <chuckles> เป็นวัยรุ่นแล้วค่ะ
<chuckles>
<chuckles> ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณส้มขา ตอนที่ ที่เราตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกับสามีเนี่ย เรา เรา เราเคยคุยกันไหมคะ ในมุมเนี้ยเหมือน เหมือน อ่า อย่างทั่ว ๆ ไปเนี่ย เราอาจจะ คู่ปกติทั่ว ๆ ไปที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม เวลาเรา เราแต่งงานกัน
ค่ะ
อุ๊ย เราวางแผนชีวิตกันไว้แบบนั้นแบบนี้นะ แล้วในคู่ของคุณส้มเนี่ยคุยกันไหม โดยเฉพาะในแง่มุมของการที่จะมีภรรยาได้มากกว่า หนึ่ง คนเนี่ย คุยกันไหมคะ?
ถามว่า เอ่อ มีการปรึกษาหารือกันก่อนไหม หรือมีการพูดคุยกันก่อนไหม ก่อนที่สามีจะมีคนที่ สอง อะค่ะ จริง ๆแล้วเราเติบโตในการสร้างครอบครัวกันบนพื้นฐานของความเป็นครอบครัวที่มีความเข้าใจกันและกันสูงอะค่ะ
ค่ะ อืม
อ่า เข้าใจในตัวตนของแต่ละคนค่อนข้างสูง แล้วเราก็จะให้ สเปซ เนี่ย คอย ในแต่ละคนค่อนข้างสูงอะค่ะ หรือมีความเป็นเพื่อนที่คุยกันทุกเรื่องอะค่ะ
อืม
เราปรึกษากันทุกเรื่องที่เราคุย
อืม
ที่เราเจอกันในชีวิตประจำวัน ดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่มีการปรึกษาหารือกันเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ แปลว่า แปลว่าก็คุยกันมาก่อนหน้าใช่ไหมคะ?
ถูกต้องค่ะ คุยกันมาก่อนหน้า ใช่ค่ะ
อืม <tsk> งั้นขออนุญาตถามได้ไหมว่า ตอนที่คุยกันเริ่มต้นในการ
<chuckles>
ค เปิดใจคุยกันเรื่องนี้ เพราะว่าอย่างที่คุณส้มบอกว่า คือมีความเป็นเพื่อนกันด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเปิดใจคุยกันได้ทุกเรื่อง พอเขามาเปิดใจ
ถูกต้อง
ใคร ใคร ใครเป็นคนเปิดประเด็นคุยเรื่องนี้คะ เราเป็นคนเปิดหรือเขาเป็นคนเปิด?
เออ คงไม่ใช่เราแน่นอนเนาะ <laughs> เรื่องแบบนี้ต้องไม่ใช่เราแน่นอน
<laughs>
<chuckles>
<chuckles> พอ พอเขา พอเขามาเปิดใจ ความรู้สึกของเราตอนนั้น เอา เอา เอาแค่ช่วงตอนเปิดใจก่อน เรารู้สึกไงคะตอนนั้นน่ะ?
เอ่อ ช่วงก่อนเปิดใจใช่ไหมคะ?
ใช่ ตอน ตอน ตอนที่เขามาเปิดใจเรื่องนี้กับเรื่องของการ การมีภรรยาคนที่ สอง เนี่ยค่ะ
ตกใจ <chuckles> ช็อก ช็อก <chuckles> ช็อกนะช็อก
อืม ค่ะ
อาลักษณะเหมือนกับว่าเราไม่ได้
ค่ะ
เออ เป็น เป็นเรื่องพื้นฐานของผู้หญิงทั่วไปอยู่แล้วว่า เราอยากจะเป็นหนึ่งเดียวของ ของใครสักคนหนึ่งเนาะ แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
ต้องมีความรู้สึกว่า ฉันต้องตายไปด้วยกัน ด้วยกัน สอง คน ไปด้วยกันตลอดไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ย คงไม่มี เอ่อ คนที่ สอง สาม สี่ เข้ามา อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นพื้นฐานของผู้หญิงทั่วไปอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่เรา
ค่ะ
เอ๊ย เหมือนกับเราสนิทกันมาก เราก็จะถามเขาว่า เหตุผลที่อยากจะมีคนที่
อืม
สอง เพราะอะไร อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งก็ผ่านการพูดคุยมาสักระยะหนึ่ง ระยะยาว ๆ นะคะ <chuckles> ไม่ใช่ วันสอง วัน ไม่ใช่ เดือนสอง เดือน ระยะยาว ๆ อะค่ะ
อื
อา ก่อนที่จะมีการแต่งงานเพิ่มคนที่
ม
สอง เกิดขึ้นน่ะค่ะ
ที่บอกว่าคุยกันค่อนข้างนานกว่าที่จะ จะยอมรับได้เนี่ย เราใช้เวลาในการที่จะยอมรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่นานเท่าไรคะคุณส้ม?
อืม ไม่ถึงปีอะค่ะ ไม่ถึงปีไหืม
อ ม
ประมาณนั้นค่ะ ประมาณ เจ็ดแปด เดือนน่ะค่ะ
ค่ะ ทีนี้
สิ่งที่ สิ่งที่คิดอยู่ณ
ค่ะ ๆ
ตอนนั้นคือ เอ่อ การวางตัวที่จะสามารถใช้ชีวิตหลังจากนั้นได้ยังไงมากกว่า ในการจัดการอารมณ์ของตัวเอง จริง ๆ อยู่ว่า เอ่อ ทางศาสนาอิสลามอนุญาตให้มี สี่ คนได้ มันคือหลักการเนาะ มันเป็นหลักการที่ทุกคนไม่สามารถแตะต้องได้
ค่ะ
เพราะเป็นคำสั่งของพระเจ้า อันนี้คือเราสดุดี
ค่ะ
ยอมรับ แต่ว่าในเรื่องของการจัดการกระบวน การ หลังจากนั้น เราจะดูแลตัวเองอย่างไร เยียวยาตัวเองอย่างไร ครอบครัวแบบไหน ลูก ๆ แบบไหน สังคมที่เราต้องอยู่ต้องเป็นแบบไหน คือเราต้องรับมือทั้งหมด
อืม
ดังนั้นการที่คุยกันระหว่างสามีภรรยามันเป็นการแสดงความรับผิดชอบให้กันและกัน
ค่ะ
แล้วก็เห็นใจ เข้าใจซึ่งกันและกัน มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เรามีเวลาในการปรับตัวเองสักพักใหญ่ ๆ ก่อนที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
อืม
ซึ่งทาง
ค่ะ
ทางสามีก็ไม่ได้ Push เรา ให้เรารู้สึกว่าเรากดดันตัวเอง อะไรประมาณนี้อะค่ะ
ใน ใน ในหลักการทางศาสนาเนี่ย ถ้าหากว่าเขาจะมีคนที่ สอง ต้องได้รับการยินยอมจากเราก่อน
ค่ะ
อย่างงั้นหรือเปล่าคะ?
ไม่ค่ะ สามารถมีได้เลย
อ๋อ
แต่ว่าสิ่ง กรณีที่สามีได้กระทำกับเรา สำหรับ สำหรับตัว ตัวเองรู้สึกว่า มันเป็นการให้เกียรติมาก ๆ ในการที่จะแจ้งให้เราทราบก่อน แล้วมีระยะเวลาเพียงพอที่ทำให้รู้สึกว่า
อืม
เราเองได้ปรับตัวเองด้วย อันนี้เป็นข้อดีที่
อืม
ที่เราได้รับ ซึ่งอิสลามจริง ๆ ก็สอนแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าบอกปุ๊บแต่งปั๊บ
ค่ะ
หรือแอบไปมี อะไรแบบเนี้ย มัน มัน มันใช่อยู่เป็นหลักการ แต่ด้วยความที่เราต้องรักษา รักษาหัวใจของคนที่เราเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนน่ะ มารยาทในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมันก็ต้องรักษานิดหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งตรงนี้ส่วนตัวก็คือต้อง ต้องขอบคุณที่เขาให้เกียรติเราแบบนั้น
ค่ะ คุณส้มบอกว่าใช้เวลาประมาณ เจ็ดแปด เดือน ก็คือเกือบปีกว่าที่กว่าที่จะ
ก็
จะ จะมีภรรยา กว่าที่เขาจะมีภรรยาคนที่ สอง ในช่วงระยะเวลา หกเจ็ด เดือนที่ว่าเนี่ย เรา เราจัดการกับความรู้สึกของตัวเองยังไงบ้างคะ?
อืม จริง ๆ แล้วไม่ได้แตะต้อง ไม่ได้คาด ฝ หวังหรือคาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ อันนี้เลยนะคะ ข้อแรกเลยไม่ได้หวังว่า คือเราไม่ได้ต้องการให้มันมีเกิด เรื่องนี้เกิดขึ้นในชีวิตแน่นอน เออ เราแค่ แค่ แค่บอกกับตัวเองว่า เราต้องมีสติมากพอที่จะยังรักษา รักษาตัวตนของเราในสถานะนี้ให้ได้มากที่สุด
อ
ก่อน
ื
อ่าไม่เอาความรู้สึกมาเหนือกว่าสิ่งที่เป็น
ม
สิ่งที่เราต้องอยู่ให้ได้กับสิ่งที่จะต้องไปต่อในอนาคต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นใช่
อืม ค่ะ
ๆ ค่อนข้างต้องใช้สติพอสมควรค่ะ
ช่วงระยะเวลาตอนที่เขาเปิดตัวกับตอนที่เขา เขามีคนที่ สอง สาม เดือนเนี่ย เขา เขาเขาต้องพามาหาไหมคะ
ค่ะ
หรือยังไงคะ ลักษณะอะค่ะ?
อืม ไม่ได้พามาหา เขาแค่เล่าให้ฟังว่า เขาเริ่มที่จะตัดสินใจในการที่จะมีแล้วนะ อะไรประมาณนี้อะค่ะ
อื
มันก็เลยเป็นการทิ้งระเบิดตู้มใหญ่ว่า
ม
เออ มัน มันมาถึงแล้วนะ สิ่งที่เราเตรียมตัวมา
อืม
สักระยะหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นน่ะค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
อะไรทำให้คุณส้มเข้มแข็ง แล้วก็อยู่กับสถานการณ์นี้ได้มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้คะ?
หลัก ๆ แล้วก็คือเชื่อมั่นใน ในสิ่งที่เป็นกฎหลักการที่พระเจ้าสร้างมา ที่บังคับมาหรือที่อนุญาตให้ผู้ชายกระทำได้ มันต้องมีข้อดีอะไรหลาย ๆ อย่างในการแฝงอยู่ในนั้น ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์
อืม
เราต้องถอดรหัสคำสั่งของพระเจ้าให้ได้ว่ามันดียังไง
ค่ะ
อันดับแรกเรารู้สึกดีตรงที่เราได้พักจากการดูแลเขา เขาจะได้ไปอยู่กับคนอื่นบ้าง <chuckles>
อ
การทะเลาะวิวาทที่จะเกิดขึ้นทุกวันมันก็จะ
ืม
น้อย ลง
ค่ะ
ด้วยความที่เราไม่ได้อยู่กันทุกวัน ทุก อา ก็จะมีการเห็นใจ เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ในฐานะที่เขารู้สึกว่า เขาได้กระทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเสียใจมาก ๆ อย่างเรา อะไรแบบเนี้ย
อื
การยืดชีวิตอายุของความเป็นคู่ครองจาก
ม
สิบเจ็ด ปี เป็น ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ห้า ห้าสิบ ปี มันก็จะมีแต่ความหอมหวาน หอมหวานที่ขึ้นมาเรื่อย ๆ มากกว่าคำว่าเบื่อหน่าย
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ตัวเองเริ่ม เริ่มหาข้อ ข้อ ข้อ ข้อสรุปจากการเป็น Polygamy ได้ จากการกระทำของสามีที่เขามาแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ refresh ความรักกับเราทุกครั้งที่เขามาหาเรา อะไรประมาณเนี้ย
โอ้ ค่ะ คุณส้มก็คือหา
<chuckles>
พ คือแบบ
หาจุดดี
คือ เออ ใช่ ๆ คือพยายามจะหาจุดดี
หาจุดดี
ซึ่ง ซึ่งเก่งมากที่แบบสามารถหาได้ แล้วมันทำให้เราสามารถอยู่กับสถานการณ์นี้ได้
ใช่
ทีนี้พอ พอสถานการณ์มาใช้ชีวิตจริง ๆ อยู่กัน
ค่ะ
เอ่อ สาม คน ซึ่ง ซึ่งรวมลูกด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยคุย ค่อยคุยเรื่องลูกนะคะ
ได้ค่ะ
เอ่อ พออยู่กันแบบนี้ เขามีการจัดการเรื่องเวลาร่วมกันยังไงคะคุณส้ม?
หมายถึงว่าทั้ง สอง บ้านใช่ไหมคะ?
ใช่ ๆ ๆ
อา ขึ้นอยู่กับสามีเลยค่ะ
ค่ะ
อา เออ อย่าง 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 อย่างกรณีของตัวเอง จะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะคะ ทั้ง สอง ครอบครัวอยู่คนละที่
ค่ะ
อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละภาค มันก็ขึ้นอยู่กับความ ความ การบริหารของคนที่เป็นสามีว่า เขาสามารถที่จะมาดูแลหรือมาอยู่กับ กับเราในช่วงเวลาไหนบ้าง แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นบนความยุติธรรมที่เขาต้องให้เรา ซึ่งไม่ใช่เป็น
อืม
เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาหนักอกหนักใจว่า เราต้องคิดยังไง หรือเราต้องวางแผนยังไง เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องคิด
คุณ คุณส้มเรา เราแสดงความหึงหวงได้ไหม ผิดไหมคะ?
เอ่อ ด้วยหลักการอิสลามแล้ว หลักการเป็นสิ่งที่เราต้องทำตาม แต่หลักของธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ เรื่องควอง ของความรู้สึก พระเจ้าไม่ได้ห้าม
อืม
พระเจ้าไม่ได้ห้าม เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ สร้าง พระเจ้าทรงรู้ดีว่า ผู้หญิงเป็นเพศที่มีความรู้สึกทางความรู้สึก หรืออ่อนไหว เซนซิทิฟ ในเรื่องแบบนี้มากแค่ไหน แต่สำหรับตัวเองแล้วมีข้อหนึ่งที่เชื่อมั่นมาก ๆ ว่า ยิ่งเราสูญเสียอะไรไป พระเจ้าจะยิ่งเติมเต็มสิ่งนั้นให้กับเรา
อืม
มันก็เลยทำให้มีกำลังในการไปต่อ
แล้วตอนเนี้ย ค่ะ ตอนนี้เราเจอหรือยังว่า พระเจ้าได้ให้อะไรกับเรามาเติมเต็มสิ่งที่เราขาดตรงนั้นไปอะค่ะ
เยอะมากค่ะ เยอะมาก
ค่ะ
ๆ โดยเฉพาะความใกล้ชิดกัน
อืม
หรือความผูกพันกันระหว่างสามีกับตัวเอง ค่อนข้างเห็นได้ชัดมาก
ค่ะ
จากระยะเวลาที่เรารู้จักกันเกิน สิบ ปี ความอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราเห็นไส้พุง กันและกัน
อื
มันจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น
ม ๆ
ความไม่พอใจในตัวตนอีกฝ่ายหนึ่ง หรือการจับผิดมันก็มากขึ้น แต่การเป็นลักษณะแบบนี้มันทำให้เราระมัดระวัง แล้วก็ให้เกียรติ แล้วก็มาเสริมให้กันเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเราเหมือน เหมือนมาจีบกันใหม่อีกรอบหนึ่งอะค่ะ
เหมือนเรารักกันมากขึ้น อย่างเงี้ยเหรอคะคุณส้ม กับการที่เราห่างกันประมาณนั้นใช่ไหม?
ถูกต้องค่ะถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
โอ
โดยเฉพาะสามีเขาจะมีพฤติกรรมที่เห็นได้ชัดมาก
้
ๆ ถึงการเอาใจใส่ ถึงการให้ความอบอุ่นเรา
ค่ะ
หรือใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เคยละเลยกันไป เมื่อเรามีคู่กันแค่ สอง คนน่ะค่ะ
อืม นี่ก็เลยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า
อา
เฮ้ย เราโอเคกับ กับสถานการณ์นี้ เราอยู่ได้
เราอยู่ได้โดยมีคติ ประจำ ตัวว่า เราต้องมีชีวิตอยู่อย่างฉลาดอะค่ะ เราต้องอยู่ให้เป็น
ขยายความได้ไหมคะว่า เราอยู่ได้ เพราะเราต้องมีชีวิตอยู่อย่างฉลาดเนี่ย
<laughs>
มัน มันหมายความว่าไงหรือว่าคำนี้
ถูกต้องค่ะ
ม คำนี้น่าสนใจมากเลยนะ
ก็
เออ ๆ
<chuckles> ก็จริง
<chuckles>
ๆ แล้วทุก ทุก ทุกคนเลยนะ ไม่จำเป็นต้องมี เป็นเฉพาะคนที่อยู่ในสถานะของความเป็น Polygamy อะ มันจะต้องมีเหตุการณ์วัน
ค่ะ
ๆ แต่ละวันที่เราไม่พอใจ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นน่ะ แต่เราต้องให้ข้อสรุปในเหตุการณ์นั้นให้ดีว่า
อืม
มันมีดีอะไรที่เราได้รับสิ่งนี้ แล้วเราต้องไปต่อยังไงให้เราสามารถรักษาสิ่งนี้ได้ต่อไป อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
เออเราต้อง ต้อง ต้องคิดดีกับ กับตัวเองมาก ๆ เราต้อง ต้องไม่มีการเปรียบเทียบกับสิ่งที่คนอื่นได้ ต้องไม่รู้สึกสูญเสียกับสิ่งที่อื่นได้แล้วเราไม่ได้
ค่ะ อืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ซึ่งต้องต้องใช้พลังหนัก
ซึ่งมันต้องใช้สติ
มาก ใช่
เอ
ต้องใช้พลังเย่อะมากเลยนะ <laughs>
อ เยอะมากจริง ๆ แล้วสิ่งต่าง ๆ ที่ได้มา มันไม่ได้มาแค่วันเดียว หรือ สอง วัน หรือ ห้า วัน หรือ
อืม
หนึ่ง เดือน มันได้จากการที่เราสะสม จากความรู้สึกที่เราผิดหวังนี่แหละค่ะ
ค่ะ อืม
จากความรู้สึกที่เราอ่อนแอ จากความรู้สึกที่เราเสียใจ จากความรู้สึกที่เราร้องไห้จนไม่มี ร น้ำตาจะร้องไห้แล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการที่เรา
อืม
เราเติบโตจากความเจ็บปวดทั้งหมดเลย
คือมันมีภาวะนั้นใช่ไหมคุณส้ม
อา <chuckles>
ภาวะที่เราแบบร้องไห้จนแบบ
มีค่ะ เป็น มีค่ะ
ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะร้อง
มีค่ะ
นอนเท่าไรก็นึก
มีค่ะ
มันมีใช่ไหม มันคือภาวะของ
มีค่ะ
ของความแบบผิดหวังเสียใจอกหัก
ความ ความเป็นคนค่ะ
ความเป็นคน
ค่ะ
คือมันมีแบบนั้นเต็ม
ความเป็นคน
ๆ เลยใช่ไหม?
มีค่ะ มีค่ะ มี
อ๋อคือ
รับประกันได้ว่าทุกคนมีแน่นอน
ค่ะ
มีแน่นอนแต่ว่าจะกลับมาเร็วเท่าไร
อื ม ๆ
เราให้ตัวเองกลับมามีสติได้เร็วเท่าไร มันก็เป็นบุญ เขาเรียกว่าเป็น เป็นกำไรของชีวิตได้เร็วขึ้นเท่านั้น
อืม
อืม
ค่ะ
เหมือนคนอกหักทั่วไปอะค่ะ <chuckles> อกหักนานคุณก็เออ
เออ ใช่
ประมาณนั้นน่ะค่ะ คุณก็ต้องรื้อฟื้นกลับ
ใช่ๆ ๆ
ประมาณนั้น
ค่ะ เอ่อ ตอนที่เขามีภรรยาคนที่ สอง ตอนนั้นมีลูกแล้วหรือยัง
ค่ะ
คุณ คุณส้มมีลูกหรือยังคะ ตอน ตอนนั้นน่ะค่ะ?
ครบ สี่ คนแล้วค่ะ
เราได้มีโอกาสคุยในมุมนี้กับ กับลูกทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาว ในแง่มุมที่ต่างกันยังไงบ้างไหมคะ ในสถานการณ์นี้อะค่ะ?
ในลูกชายส่วนใหญ่แล้ว เขาจะมาเป็นหลักของกำลังใจเรามากกว่า
อืม
อา ด้วยความที่เป็น เอ่อ ลูกคนโต เขาก็จะให้เหตุผล
ค่ะ
หรือให้ ให้กิจกรรมให้เรารู้สึกว่า เราได้ move on จากสิ่งที่เรารู้สึกเร็วขึ้น ส่วนลูกสาวก็
อืม
เอ่อ เขาก็จะเข้าใจในมุมของความเป็นผู้หญิง
ค่ะ
อา เขาก็จะแบบให้กำลังใจในเรื่องของการต่อสู้ต่อไป ต้องยืนหยัดให้ทำแบบไหน ให้เป็นแบบไหน และอีกอย่างหนึ่งส่วนตัวคิดว่า เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกในการที่จะสามารถอยู่ตรงนี้ต่อยังไง ต่อไปได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เราก้าวมาสู่ในทุกวันนี้ได้กับลูกทั้ง
อืม
สี่ คนค่ะ
คิดว่าตัวเอง
ใช่ค่ะ
สตรอง สตรองแบบเต็มร้อยแล้วไหมคะ
<laughs>
กับสถานการณ์นี้อะค่ะ? <laughs>
ก็ต้องเข้าใจ มูดของผู้หญิงเนาะ ขนาดประจำเดือนยัง
อืม
มูดไปเปลี่ยนแปลงเลย <laughs> ก็ถามว่า
<laughs>
สตรองไหม เอ่อ เกิน เกิน ห้าสิบ แล้วกันค่ะ เกิน ห้าสิบ อา แต่กำลังจะ
อื ม
ไปสู่ ร้อย ไหม ไม่กล้าที่จะ ไม่กล้าที่จะรับประกันว่าจะ จะ สตรอง ได้ขนาดนั้น แต่ว่าจะพยายามให้ได้มากที่สุด
อืม
โดยการที่ เอ่อ จะโฟกัสสิ่งที่เราจะต้องมีชีวิตอยู่เพื่อพัฒนาตัวเอง หรือการอะไรแบบนี้มากกว่าที่จะมา เอ่อ เขาเรียกว่าฟุ้งซ่านในเรื่องของที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือแก้ไขได้ค่ะ
อืม
ประมาณนั้น
คือถ้าประเด็นที่เราคุยกันในวันนี้ ไม่ได้คุยในมุมศาสนา เราคุยกันในมุมของการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องถูก
ค่ะ
ถูกแบ่งความรักออกไปเนี่ย ซึ่งหนิงว่าสถานการณ์แบบเนี้ย
ถูกต้อง
คนในทุก ๆ ศาสนา <chuckles> ไม่ได้เฉพาะอิสลามอย่างเดียว
<chuckles>
ก็ ก็น่าจะเจอสถานการณ์นี้อยู่นะคะ
ค่ะใช่
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
จะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายก็แล้วแต่เนี่ยเนาะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ในฐานะผู้ที่มีประสบการณ์ แล้วก็กำลังจะผ่าน
ค่ะ
กำ พยายามที่จะผ่านสถานการณ์นี้ไปให้ได้ และค่อย
ถูกต้องค่ะพูดพูด
ๆเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อย
พูดถูกมากค่ะ
ๆเนี่ย
ใช่ค่ะ พยายามที่จะผ่าน
<laughs>
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
<chuckles> คุณส้มอยากจะบอกกับคนที่อยู่ในสถานการณ์นี้ยังไงบ้างคะ?
จริง ๆ มันเป็นเคสที่ค่อนข้างยาก เราไม่ได้อยากจะบอกว่าทุกคนต้องทำได้เหมือนที่ตัวเองทำเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าให้กำลังใจให้ทุกคนกลับมาตั้งหลักกับตัวเองให้เร็ว ยอมรับในสิ่งที่เป็น แล้วก็รักตัวเองให้มาก เพราะสิ่งต่าง ๆ เหล่านี้มันทำให้เรา
อืม
พอเรารู้ เรารักตัวเองมาก เรารู้คุณค่าของตัวเองว่าเราสมควรอยู่ตรงไหนยังไง มันทำให้เราไปต่อในสิ่งนั้นได้เร็วขึ้น ได้ง่ายขึ้น และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นคติสำหรับตัวเองเสมอก็คือ No pain no no gain No pain no gain คือถ้าสมมุติว่าเราไม่เจ็บปวดกับสิ่ง ๆ หนึ่ง เราจะไม่เติบโตในสิ่งนั้น
อืม ค่ะ
ที่ผ่านมาเจ็บปวดมาทุกความรู้สึกของความเป็นผู้หญิง เราถึงได้สามารถจัดการมันได้ ด้วยระยะเวลาที่ไม่เท่ากันเนาะในแต่ละเรื่อง
อืม
จนทำให้ตัวเองมาเป็นตัวเองได้ถึงทุกวันนี้ แล้วก็กำลังจะพัฒนาต่อไปในความเจ็บปวดอีกไม่รู้เท่าไรที่เราต้องพยายามจัดการมัน แล้วก็ไปต่อให้ได้
ค่ะ อะไรทำให้เราเข้มแข็งได้ขนาดนี้คะ ซึ่งหนิงว่าคุณส้มเข้มแข็งมากนะ ในการ ในการจะต้องแบบรับกับสถานการณ์นี้ แล้วก็อยู่กับมันให้ได้อะ ในสถานการณ์นี้มันต้องเข้ม ต้องอาศัยความแบบเข้มแข็งมากเลย อะไรทำให้เรา เป็นได้ขนาดนี้คะ
น่าจะเป็นสติอะค่ะ
อืม
อืม สติที่เราหยั่งรู้ หยั่งคิด ตระหนักรู้ว่า เรา เรา เราเป็นยังไง แล้วที่สำคัญเลยด้วยความที่เราเป็นอิสลาม เรามีความเชื่อมั่นในพระเจ้าสูงมาก ๆ ว่าสิ่งที่เราได้กระทำทุกวันนี้ ได้อดทนทุกวันเนี้ย มันคือชิ้นงานชิ้นโบแดงที่เราจะถวายพระองค์ว่า เราต้องการสวรรค์จากพระองค์นะ หลังจากชีวิตความตาย
อืม
อันนี้มันจะคาบเกี่ยวถึงความเป็นหลักการทางอิสลามแล้ว มันจะเป็นอีกสเต็ปหนึ่งของ ของ ของจิตวิญญาณของเราเองข้างใน ที่เราเชื่อมั่นสูงสุดว่า
อืม
ยิ่งเจ็บปวดตรงนี้แหละ ค่าตอบแทนหรือผลรางวัลที่เราจะได้จากพระเจ้า มันก็ยิ่งต้องใหญ่พอ ๆ กันหรือมากกว่า
อื
อันนี้คือเป็นจุดหลักเลยที่ทำให้ตัวเองไปต่อได้ค่ะ
ม อืม
นับเราด้วยคน